เป็นพญายักษ์วัดแจ้งองค์จำลองนะฮะซึ่งตอน,นที่หลาดช่ว่ามีการสร้างเมื่อปี2564เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์มหาศาลนะฮะคือควันที่สุญญุดเนี่ยลอยขึ้นมาเป็นรูปองค์พญายักษ์นะฮะแล้วก็องค์พญายักษ์นี่ก็สร้างจากชนวนของขันยันนะฮะที่อาจารย์พวประเทศเลยนะครับผ่านวิธีพุทธาพิเศษมาอย่างเรียบร้อยนะฮะก็ปัจจุบันนะฮะในการขอพรองพญายักษ์ท่านเนี่ย ผู้ที่มีความศรัทธานะจะนําเอากระเป๋าเนี่ยมาวางไว้ที่ระบาดท่านโดยมีคติความเชื่อว่ายษ์เต่กตังเข้ากระเป๋านะครับแล้วก็จะมาขอพรในการที่เอามือของเราเนี่ยเอื้อยไปแตะที่พระธรรมรงค์ท่านถือว่าเป็นการให้พรเรื่องโชคลาภแล้วก็ไม่ตามขันนิยมด้วยแต่แล้วก็เอามือของเราเนี่ยสองข้างเนี่ยมาจับที่กระบองท่านขอพอเรเกี่ยวกับเรื่องขจัดอุปสรรค ปจัดขุนใสประจัดสิ่งที่ขุนมัวสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตแล้วก็สร้างความยั่งยืนมั่น,นคงให้าากับอาชีพการงานแล้วก็ชีวิตของเรานะครับก็ปัจจุบันก็จะมีหน้าที่มีเจ้าหน้าที่นะฮะคอยดูแลแนะนำนะฮะสำหรับผู้ที่มีจิตศรธามาตรงนี้นะครับผมก็ฝากไว้ว่าพยายักษ์ไม่หยุดพักความร่ำรวยอ่านะครับขอบคุณพี่มากนะคะเดี๋ยวหนูไปเผยแพร่บอกบอกต่อ สวัสดีครับน่บบา่ะกอ,องัก